สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับส้มและ Love Story in Tarot เหมือนเดิมนะคะ วันนี้ก็มากับพลังงานของ Love Soul Connection นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งไปถึงขั้นระดับจิตวิญญาณนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Soulmate Twin Flame หรือคนที่เรารู้สึกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งถึงขั้นที่แบบไม่ธรรมดา ไม่สามารถอธิบายกับใครได้นะคะ ค่อนข้างที่จะพูดถึงในเรื่องของความสัมพันธ์ที่อย่างที่บอกไม่ธรรมดาเนาะ ก็เปิดใจในการฟังนะคะ แล้วก็เป็นพลังงานโดยทั่วไปนะคะ อาจจะตรงกับใครหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ ก็ฟังสนุกสนุกกันนะคะทุกคน วันนี้เป็นพลังงานที่เจ้ามองว่า อืม เป็นเรื่องของโซเมท เออ เป็นเรื่องของโซเมท หรือเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้เจอกันแล้ว แล้วแบบเขาเรียกอะไรนะ ของคนที่รอคอยคนที่จะเจอในอนาคต ใช่ เป็นคนที่ เอ่อ สำหรับคนที่แบบผ่านช่วง ผ่านช่วงที่ release อะไรเก่าๆมาแล้วนะคะ เพราะว่าไพ่ตรงนี้มี release your ex นะคะ หรือคนที่กำลัง เอ่อ เยียวยาตัวเองนะคะ จากอะไรเดิมๆ อะไรเก่าๆ คนรักเก่า สถานการณ์ เอ่อ เขาเรียกอะไร ในอดีตที่แบบทำให้เราค่อนข้างที่จะ เอ่อ เป็นทุกข์นะคะ ค่อนข้างที่จะแบบทุกข์ใจนั่นเองนะคะ The time has come to clear your energy นะคะ clear energy เพื่อ clear energy เก่าๆนะคะ เพื่อที่จะต้อนรับ energy ใหม่ๆ ทำไมถึงบอกว่าเป็น energy ของ soulmate นะคะ เนื้อคู่ มัน มันค่อนข้างที่จะแบบ energy แบบรักเอยเตยหอม <laughs> หรือว่าการโหยหาซึ่งกันและกันอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นความยุติธรรม เป็นข่าวดีข่าวใหม่ๆสำหรับคนที่กำลังรอคอยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่ง อ่า masculine หรือ feminine นะคะ ซึ่งบอกก่อนว่าสำหรับ อ่า คลิปของ Love Soul Connection นะคะ ส้มจะแทนฝั่งเขาและฝั่งคุณเป็น masculine และ feminine นะคะ ซึ่งแต่ละคนก็ ก็เขาเรียกอะไร แทนตัวเองไปได้เลยในฝั่งพลังงานนะคะ masculine คือผู้ชายนะคะ feminine คือพลังงานเพศหญิงนะคะ เอ่อ พลัง พลังงานหญิงนะคะ ซึ่งเราไม่ได้จำกัดเพศเนาะ โอเค มีตรงนี้ค่ะ soulmate ใช่ ก็เลยแบบ เอ๊ะ คือตอนแรกอะส้มเปิดไพ่ เอ่อ นางฟ้าทีหลัง อืม ก็คือตอนแรกเห็นเห็นแล้วอะว่า เอ๊ะ เป็นพลังงานเก่าๆหรือเปล่า แต่มันก็ดูแบบเหมือนคนที่ยังไม่ได้เจอกันแต่คิดถึงกัน เข้าใจฟีลไหมคะ แบบ เฮ้ย เหมือนมีใครรอเราในอนาคตอะไรเงี้ย ใครสักคนที่กำลังรอเราอยู่อะไรเงี้ย เป็นความรู้สึกแบบนั้น แต่ว่าเราก็แบบ เออ แค่เอะใจอะไรเงี้ย พอเปิดไพ่นางฟ้าขึ้นนะคะ เป็น soulmate นะคะ ก็เลยแบบว่า อ๋อ โอเค เป็น อ่า yes this is your soulmate นะคะ เป็นคนที่คุณรอคอย เป็น เนื้อคู่นะคะ เป็น เป็นคนที่เป็นคู่ของเรา ในอีก อ่า รูปแบบหนึ่งนะคะ เป็นหนึ่งในเนื้อคู่นั่นเองของคนที่กำลังจะเจอในอนาคตนะคะ เอ่อ ตรงนี้ค่ะมีพลังงานของ masculine นะคะ เริ่มกันที่ เก้า เหรียญและ หนึ่งไม้ Oh my gosh นะคะ สำหรับคนที่เป็นข่าวดีตรงที่สำหรับคนที่ เอ่อ กำลัง กำลังเยียวยาตัวเองจากอะไรเดิมๆในอดีตนะคะ หรือว่าคนที่ กำลังก้าวเข้าสู่การเริ่มต้นใหม่จริงๆ อืม ด้วย passion ด้วยกำลังใจที่แบบเต็มเปี่ยมมากๆ แล้วก็ รักตัวเองเรียบร้อยแล้ว แล้วก็แบบว่าพัฒนาตัวเองไปข้างหน้าแบบอย่าง อย่างไม่หยุดหย่อน นะคะ แบบ แบบ ฟีลแบบว่าสดใส เออ ไม่ใช่ เออ ใช่ สดใสเรียบร้อยมาก แล้วก็แบบ เอ่อ เขาเรียกอะไร ผู้ชายเขาเรียกอะไร โสดหล่อและปังมาก อะไรอย่างเงี้ยหรอ เออ โสดหล่อฮอตอะไรก็ว่ากันไปนะคะ ในฝั่งของ feminine กันบ้างนะคะ ใน ในพลังงานที่ ค่อนข้างที่จะ เอ่อ emotional มากๆนะคะ ในช่วงนี้อาจจะเป็นด้วยเรื่องของ ความ เอ่อ ความคิดนะคะ ก็คือ เก้า ดาบค่ะ แล้วก็ สิบ ถ้วย ความคิดหรือว่าความคิดถึงหรือ มันรู้สึกโหยหาอะไรบางอย่าง ซึ่งในที่นี้น่าจะเป็นเรื่องของความรักนะคะ คน ความรัก คนรัก ครอบครัว คนที่ เอ่อ คุณมองเขาว่ามี potential ในการพัฒนาไปถึงขั้น มีครอบครัวกันเลยทีเดียวนะคะ เพราะซึ่งค่อนข้างเป็นความรัก ที่ค่อนข้าง emotional มากนะคะ สิบถ้วย มีความรู้สึกลึกซึ้งแล้วก็โหยหาคิดถึงมากๆ จนแบบ เออ เก็บไปคิดจนนอนไม่หลับอะไรอย่างเงี้ย <laughs> นะคะ ก็แบบใจเย็นๆเนาะ feminine เรา ซึ่งมันเป็น มัน มัน มันไม่ใช่เรื่องผิดปกตินะคะ เพราะว่า เอ่อ พลังงานของ feminine ซึ่งก็แบบจะเกี่ยวกับเรื่องความ ความรู้สึกความ emotional อยู่แล้วนะคะ ก็จะมีความแบบว่าอ่อนโยนอ่อนไหวมากกว่าฝั่ง อ่า masculine ของเรานะคะท่านผู้ชม <laughs> ซึ่งแต่ละคน อ่า ถือพลังงานเป็นหลักที่ ค่อนข้างที่จะแยกอยู่แล้วนะคะ แต่ แต่ในบางครั้งนะคะ อันนี้คือ ความคิดของส้มเองเนาะ แต่ในบางครั้งคือพลังงานมันสามารถปรับเปลี่ยนแล้วก็โยก โยกย้ายได้เนาะ บางที่ฝั่ง masculine อาจจะมีความแบบ มี feminine อยู่ในบางช่วงของ อ่า เวลาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งในช่วงเวลานี้ก็จะแบ่งประมาณนี้เนาะ ก็ฟังเอาว่าอันไหนแบบตรงกับเราบ้าง แล้วก็แบบไปปรับใช้เนาะ ตัดมาที่ masculine เรานะคะ หนึ่งถ้วยและหนึ่งดาบเนาะ อย่างที่บอกว่า masculine masculine <laughs> อย่างที่บอกว่า masculine เราค่อนข้างที่จะ strong นิดนึงในการ ในเรื่องของความรู้สึก ค่อนข้างที่จะเก็บหรือว่าค่อนข้างที่จะแบบว่าเข้มแข็งมากกว่านะคะ ก็คือ เขา masculine นะคะ มีความต้องการที่จะรักก็จริง แต่ในความในความคิดตรรกะหรืออะไรก็ตามการตัดสินใจของเขา เขามองว่ายังไม่ได้ถึงเวลาของของเขาหรือยังไม่พร้อมนั่นเองก็คือ มันมีความคิดเข้ามา ความคิดตรรกะหรือเหตุผลบางอย่างเข้ามาห้ามหรือว่าเข้ามาเบรกความรู้สึกนี้เอาไว้นะคะ อาจจะเป็นด้วยเรื่องของ เอ่อ ความพร้อมในชีวิตแล้วก็เรื่องการงงการงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าในที่นี้ ต่อกันเลยนะคะของ masculine มีสามเหรียญแล้วก็ The Emperor ความต้องการในการประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานการใช้ชีวิตนั่นเองนะคะ เขาตอนนี้มุ่ง ไปที่ อย่างที่บอกมุ่งไปที่ความสำเร็จนะคะ การการสร้างเนื้อสร้างตัวการใช้ชีวิตนะคะ การประสบความสำเร็จ ซึ่งก็มองว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ อย่างที่บอกว่าความต้องการของคนเราไม่เท่ากันเนาะ บางคนอาจจะมีรักแบบ เขาเรียกอะไร รักแล้วก็แบบอยู่กับคนที่รักก็พอไม่ต้องแบบมีอะไรมากมายนะคะ แต่สำหรับบางคนอย่างที่บอก อยากประสบความสำเร็จอยากอยู่อย่างสบายแล้วค่อยมีคนรักนะคะ เพราะว่าบางคนเขาต้องการที่จะดูแล ดู ดูแลนะ ดูแลแล้วหนึ่ง <laughs> บางคนเขาต้องการที่จะ ดูแลคนที่เขารัก อยากให้คนที่เขารักแบบ อยู่สบาย มี มีใช้จ่ายอย่างแบบไม่ต้องคิดมากนะคะ ใน ใน ในการ เป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ ซึ่งตอนนี้ masculine อยู่ใน energy ของการโหยหานะคะ ความประสบการประสบความสำเร็จนะคะ ในเรื่องของการใช้ชีวิตการงานอะไรแบบนี้ แต่ความรักก็ยัง ก็ยังคงอยู่ ใช่ อยากมีคนรัก อยากมี ก็จริง เพราะ ส้มมองว่า เพราะเขาอยากมีคนรัก เขาเลยต้อง ต้องโฟกัสในเรื่องนี้ก่อน อะไรแบบนี้ เพื่อความพร้อมนะคะ ตัดมาที่ feminine ของเรานะคะ อืม อย่างที่ส้มบอกว่า energy หลักของวันนี้นะคะ เป็นคนที่ยังไม่ได้เจอกัน หรือเจอกันแล้ว แล้วห่างกันไป อะไรแบบนี้นะคะ หรือคุ้นๆ เอ่อ คลับคล้ายคลับคลาว่ากำลังจะได้เจอกับใครสักคน อะไรแบบนี้นะคะ ซึ่ง feminine เรามี เอ่อ Knight of Pentacles แล้วก็แปดดาบนะคะ เป็นพลังงานที่ ฝั่ง feminine เราก็ค่อนข้าง emotional แล้วก็ เออ นะคะ ฝั่ง Feminine เราก็ค่อนข้าง emotional นะคะ ถ้าใครรับรู้ถึงการมีอยู่ แล้วก็การจะได้เจอกับใครสักคน ค่อนข้างที่จะโฟกัสหนักมากว่าเขาเป็นใครจะเจอกันตอนไหน หรือว่าอาจจะไปดูดวงตามช่องต่างๆว่า เฮ้ย เขาเป็นลักษณะแบบไหน เป็นคนยังไงนะ ค่อนข้างที่จะรู้สึกถึงมากนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นใคร ไม่สามารถมองเห็นได้ แล้วก็ไม่สามารถ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ ไม่สามารถคาดคะเนไว้ว่าเขาจะเป็นใคร แล้วค่อนข้างที่จะแบบรอมากๆนะคะ ก็คือใจเย็นๆเนาะ <laughs> พร้อมมาก เฟมินินเราพร้อมมากนะคะ ด้วยหนึ่งเหรียญแล้วก็ The Lovers พร้อมมากที่จะมีคนรัก พร้อมมากที่จะ เอ่อ มอบความรักที่มีค่าให้กับใครสักคนเนาะ มันเป็นฟีลเหมือนประมาณว่าฝั่งเฟมินินส้มมองว่าอาจจะพร้อมแล้วนะคะ ในเรื่องของการ การ การ เอ่อ มีครอบครัวนะคะ เอ่อ เรื่องของฐานะ หรืออะไรก็ตาม เหมือนคุณในชีวิตคุณค่อนข้างที่จะพร้อมแล้วนะคะ สดสวยเรียบร้อยมากอย่างที่บอกนะ ทั้ง ทั้งฝั่ง ทั้งฝั่ง อ่า เขาและฝั่งคุณนะคะ แต่พลังงานของ masculine ของเรานี่ยังไม่พร้อมนะคะ ต้องการอีก <laughs> ต้องการอีกในเรื่องของแบบว่าความมั่น มั่นคงมั่นคงนะคะ อืม แต่ฝั่ง feminine เราคือแบบว่าพร้อมแล้ว พร้อมมาก อยากได้คนรัก อยากมีใครสักคน อืม อะไรประมาณนี้นะคะ คือส้มถามให้ว่า แล้วความ อ่า ในอนาคตความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงนะคะ โอ้โห my god สองไม้ค่ะ แล้วก็ Page of Swords แล้วก็ Judgment นะคะ อืม จะมีการวางแผนนะคะ เดินทางก็ได้นะคะ วางแผนเดินทางมาเจอกันตัดสินใจขอคบกัน คอมมิชเมนต์กันนะคะ ในเร็วๆนี้ ซึ่งจะเป็นข่าวดีให้กับสำหรับใครหลายๆคนมากๆนะคะ มันแบบทำให้แบบชื่นอกชื่นใจนะคะ คือคนคนนี้อาจจะเป็นคนไกลก็ได้นะคะ ต่างชาติต่างภาษาอย่างที่บอกนะคะ หรือใครที่ไม่ได้เดินทางมาเจอกัน อาจจะมีการแบบ text หากันหรือส่งข้อความบางอย่างเข้ามาพูดคุยเข้ามาแบบ say hi say hello ทำความรู้จักกัน หรือว่าบางคนแบบพัฒนาได้มาสักพักแล้วก็อาจจะแบบ เอ้ย ฮัลโหลเธอ แบบเป็นเราก็แบบคุยกันมานานแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย เป็นแฟนกันไหม ฉันทำใจมานาน เออ เขินไม่ไหวนะคะ ปิดท้ายตรงนี้เนาะ Justice และก็ It is safe for you to love นะคะ Open your heart to give and receive the highest energy of all นะคะ สำหรับใครที่เคยผ่านอะไรแย่ๆมาความรักที่แบบไม่ค่อยยุติธรรมเท่าไหร่กับเรานะคะ หรือคนที่แทบจะไม่ได้เชื่อหรือศรัทธาในเรื่องของเอ่อคนรักเนื้อคู่ความรักดีๆแล้วนะคะ ความยุติธรรมสำหรับคุณมีเสมอค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่ทำและทุ่มเทในความรักมาอย่างดีตลอดนะคะ ความรักครั้งนี้มันปลอดภัยที่คุณจะทุ่มเทแล้วก็ลงมือรักอีกครั้งหนึ่งนะคะ เปิดรับ energy ใหม่ๆนะคะ แล้วก็ release energy เดิมๆ นี่คือคำแนะนำสำหรับ energy ของวันนี้นะคะ โอ้ยดีมากเลย ก็ <laughs> ก็คือส้มยิ้มไม่หุบแล้วหนึ่งนะคะ เออ โอเค energy ของวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ขอให้ทุกคนแบบรับพลังงานบวกไปเยอะๆของคลิปนี้นะคะ ใครที่ชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ส้มเหมือนเดิมเลยค่ะ เจอกันใหม่ อี พี หน้า บ๊ายบาย.